ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้ข่าวสารสามารถเข้าถึงมือคุณได้อย่างรวดเร็วเพียงปลายนิ้วสัมผัส ภายใต้ความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนกับบริษัท VB u ิลแอนด์โอเพรสจำกัดได้จัดทำโครงการสอชออนโมบายเป็นเครื่องมือที่เพิ่มช่องทางการติดต่อสื่อสารจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนไปยังสมาชิกโรงเรียนเอกชนและครูในสังกัดในรูปแบบใหม่ทำให้เกิดความสนุกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นโดยมีความสามารถหลักดังนี้การได้รับข่าวสารประชาสัมพันธ์ที่ถูกต้องเป็นประโยชน์และเชื่อถือได้ สามารถตรวจสอบสวัสดิการและสิทธิพิเศษได้ทันทีสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อสมาชิกการสแสดงปฏิทินกิจกรรมและตาร,รางอบรมของสอชอร้อมการแจ้งเตือนไปยังสมาชิกและในอนาคตยังสามารถเชื่อมต่อระบบกองทุนสงเคราะห์เพื่อตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆรวมไปถึงฟีเจอร์อื่นๆที่สำคัญอีกมากมายสอชอยุคใหม่ขันโลกครอบคลุมเข้าถึงทุกความต้องการ do a on mobile